กราบสวัสดีพี่น้องประชาชน อยู่กับผมปื้มนะครับ ก็วันนี้เรามาถ่ายคลิปนะครับ คลิปเอ่อ Free Fire ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิป อะไรนะครับ ก็มารุมกัน ก็มาถ่ายคลิป Free Fire กัน นะครับ แม้เธออยู่ที่ใดฉันจะตามไปดูแล แม้แต่เสียงดนตรีหรือฟังเสียงกลองหรือฟังแทน เออ จะกลับเป็นเราจะไม่ไม่ไหนนะ อ๋อแม้เธออยู่ที่ใดฉันจะตามไปดูแล มีแต่เสียงดนตรีหรือฟังเสียงกลองล้วนแล ใช้ชีวิตแบบนี้ในนอนนี่ก็นี่นอนแน่นอนไม่ใช่คน อันนี้ก็ ก็ไปถึง โอ้ เติมสองร้อยเก้าเก้า รับไปเลย สลาย เติมเก้าเก้า เติมเก้าเก้าเติมเก้าเก้าเพชร รับไปเลย ส่วนผมหัวกะโหลก เดี๋ยวไปถึงครับชม เออแปลงร่าง อ่าไม่ไม่ฉันต้องการโอเค ผมจะ เออจะทำให้ดีครับผู้ชมผมจะไม่ไม่ตายครับ ไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตายไปดึกเลยครับ Desert เลยครับต้องมี Desert แล้ว โอ้ขออย่าตายเถอะน้อง เชื่ออย่าตายนะ อุ้ยกระดึงนะกระดึงนะ ถ่วงนะถ่วงนะ โอ้โหโทษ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  เจ็บหนักลับซี่เนาะปึ๊บปึ๊บโอ้ ลวงลวงนะ นอนเอนะ อุ้ยเกิดไม่ขึ้นเลย ป้าเจ็บหนักนะส่วน งานงานงาน อุ้ยอัดตัวเลย โว้ผมแตก อ่าลิงกับลิงเหรอทุกคน ไม่เป็นไรครับทุกคน ไม่เป็นไร อุนนาโนเกนาอุนนาโนจะไปบ้านนี่กันเนบานี่นานาเกนเคเอนันเกนกันยูเกนกันคูเบนานเดนันเค เอนันเกนกันยู เมื่อกี้นะผม มันอะไรหรอเขายืนนิ่งเฉยๆครับแต่ถ้าเขาไม่ยืนนิ่งผมตายตั้งนานแล้ว ก็ไม่ใช่กับการยาชานักเราตะกะมันเหมือนเวลาโอกาส เอา ไปว่านอนเก นะ อูนานอจาไปบ้านในกันเดปานีนาเนกินเคเอนันเกนกันยูเกนกันคูเบนานเดกินเคเอนันเกนกันยู ทำไมผมตึงจังวะ เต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  อุมมาอุมมาตุมตึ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 มอ้าวโทษโทษโทษ ว่าจะอัดหัวครับแต่ว่ามันอัดไม่ได้ครับผมอยู่ในลิง ตึมตึมตึม ตึม อุมมาอุมมาตึม ตึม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  ตึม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  ตึมตึมมาตึมมาตึม อุมมาตึมมาตึม ตึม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  ทุกคนนี้นี่ครับ ผมจะ เอ่อ จะเอาเพลงนะครับ จะไม่มีไว้ไปยังเราไปกัดแก ไม่ต้องแค่ไม่เราจะสนนะไปวันนี้กันเน่บานี่นาเน็ตกินเกเอนันเกนกันอยู่เกนกันคูเบนาเนกินเกเอนันเกนกันอยู่ เวลาวันคนผมตึง ตึงไม่ตึงก็รู้นะครับน้องผมเดินไปก็ ชนะอยู่ดี เดี๋ยวเดี๋ยว โทษนะเจ็บหนักแล้วนะโจดจมัน โทษโทษโทษ อะไรอะไรอะไรเนี่ยหันแน่ ยำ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 ราชาหล่อเท่กำลังเข้าสิง ตับ ตับ เย็ดเก้ผมตึงเกินไปแล้วเหรอนี่น้องผมตึงแล้วผมตึงเกิน ขอบคุณที่กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับบ๊ายบาย